สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ววันนี้นะคะ เป็นคลิปความรักคนโสดชาวราศีกุมภ์ช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนี้นะคะ คนโสดราศีกุมภ์นะคะ พลังงานคุณช่วงนี้นิ่ง เงียบ เครียด ปล่อยวาง มีทุกอย่างเลย <laughs> สี่ดาบนะคะ คุณอาจจะอยู่ในภาวะที่ พักกายพักใจ ชาร์จแบต ปล่อยวาง หาที่สงบพักจิตใจนะคะ มีอะไรที่คุณต้องพยายามที่จะปลงและปล่อยวางอย่างมากในช่วงนี้ เพราะมีเรื่องขึ้นมาเกี่ยวกับคุณแน่นอนล่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดมาไม่นานหรือกำลังเกิด โดยฉับพลันขึ้นมาเพราะมี The Tower นะคะ คุณอาจจะจบความสัมพันธ์อะไรกับใครมานะคะ ทำให้คุณเครียดนะคะ มืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้เลยนะคะ แปดดาบ คุณเครียดมากนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะแบบว่าปิดกั้นจิตใจทั้งหมด ไม่อยากจะสื่อสาร ไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากจะเห็นอะไรทั้งนั้น ถึงเป็นสี่ดาบนะคะ อยากจะอยู่นิ่งๆ คุณมีความเครียดอะ ดูสิ เก้าดาบ เก้าดาบก็บอกว่าคุณเครียดมากถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวอะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คนโสดคุณเป็นมากเลยนะคะ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ คุณผ่านอะไรมา คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ชอบเขานะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเป็นครอบครัวกันมาแล้วก็ได้ เป็นไปได้หมดนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์หรือแยกทางกันโดยกระทันหัน หรือ มันเกิดการแบบ จบกันไปอ่ะอย่างกระทันหันนะคะ จะด้วยสาเหตุอะไร ก็ ไม่รู้แหละ แต่ไพ่ออกมาบอกว่าคุณจบ กันไปอย่างกระทันหันนะคะ แล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีความวิตกกังวลอย่างมากนะคะ คุณกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเศร้า คุณผิดหวัง อารมณ์แบบนั้นเลยอะ ตอนนี้นะคะ มันมีไพ่สามดาบขึ้นมาคู่กับ The Moon อะ มันก็บ่งบอกได้นะคะว่าความรักที่ผ่านมาหรือเพิ่งผ่านมาของคุณเนี่ย อาจจะเป็นความรักที่ มี third party ก็คือคนที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองอะค่ะ คือ เป็นความรักสามเศร้า ความรักซ้อน ความรักแทรกได้หมดค่ะ แล้วทำให้คุณน่ะ ต้อง จบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งกันมากจนถึงกระทั่งว่า ต้องจบ นะคะ ต้องจบกันไปโดยกระทันหันนะคะ มันมี The High Priestess มาอีกอะ คือจริงๆแล้วคือ High Priestess กับสามดาบอะ ก็คือ คุณอาจจะเป็น คนในความลับของเขาก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะแบบ เอ่อ มีความสัมพันธ์กับคุณแต่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่า อืม คุณมีเซนส์นั่นแหละว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่เปิดเผยนัก ไม่ใช่ความรักที่ถูกต้อง หรือว่า ความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะเนี่ยแหละค่ะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้แบบมันไปต่อยากอะกับความสัมพันธ์นี้มันเลยทำให้คุณแบบมืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ แล้วทำให้คุณแบบเครียดนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะ ไม่ได้ติดต่อกับเขาไม่ได้สื่อสารกลับมาอยู่ในที่ของคุณนิ่งๆนะคะ แต่คุณยังมีความเครียดอยู่มากค่ะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่า คุณเสียใจมากนั่นเองนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขามากเกินไปก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วยอ่ะอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนเข้ามาเยอะเกินไปนะคะ ฝ่ายเขาอาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ก็ได้ มีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ มีคนเข้ามาหาเขาก็ได้ค่ะมากมาย ก็เลยทำให้คุณแบบรู้สึกเศร้านะคะ รู้สึกแบบ ไม่ได้อะเสียใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คืออาจจะแบบ เนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่า เอ่อขอเดินออกมาก่อนแล้วกันนะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไปต่อได้ลำบากนะคะ คือคุณรู้สึกว่าคุณต้องแบบ กลับมานิ่งๆ ดูใจตัวเองอะรอคอยสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะคะ สี่เหรียญคือ เหมือนมองดูอะคุณตอนนี้อาจจะมองดูอาจจะแบบ แค่กลับมาอยู่ที่ของคุณแล้วพยายามมองดูอย่างนิ่งๆว่าอะไรบ้างที่จะแบบว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้อะ มัน มันไปต่อได้หรือว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือคุณกำลังแบบ ใช้ความคิด ใช้เซนส์ของคุณนะคะ ในการตัดสินใจอีกครั้งว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตคุณดี ถ้ามันจบมาแล้วนะคะ คุณคนโสด คุณก็อาจจะคิดว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณยังไงดี เพราะไพ่ใต้สำรับก็ออกมาบอกว่าหนึ่งไม้เท้า คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่คุณต้องเยียวยาจิตใจคุณให้ได้ก่อนนะคะ คือคุณน่ะมีความรู้สึกแหละว่าความรักของคุณน่ะมันไม่ไม่เติมเต็มเลย คุณอยู่ในสภาวะที่ตรอมใจเหมือนต้องอึดอัดรับกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่อยากรับอ่ะ อาจจะเป็นเนี่ยแหละค่ะ ความสัมความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าจะมีใครรับได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่สาม มีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องมากมายอย่างเงี้ย คุณ คุณคิดว่าคุณรับไม่ได้อะ คุณคิดว่าคุณเอาตัวเองออกมาก่อนดีกว่า เพราะมันไม่ได้เติมเต็มคุณน่ะ คุณไม่ได้อยากแบบได้ความรักที่ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณน่ะ ขอแบบ มาเยียวยานะคะ มา มาแบบ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ High Priestess ก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวดาผู้หญิงก็ได้ค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะไม่ว่าศาสนาใดก็ได้ตอนนี้คุณอาจจะกลับมานะคะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา แต่คุณก็จะพยายามที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ ให้มากๆเลยอะนะตอนนี้นะคะ คุณอาจจะแบบว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวัด หรือว่าสวดมนต์ตอนกลางคืนนะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจคุณเพื่อแบบทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะคะสำหรับคนโสดเนาะชาวกุมภ์ค่ะช่วงนี้เนาะไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรมาดูกันเลยค่ะ Give your relationship a chance Work on your partnership คือคุณนะคะ อาจจะอยากให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกก็เป็นไปได้ แต่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามา คุณแบบกล้าที่จะเปิดใจอีกครั้ง คุณก็ give นะคะ ก็คือให้โอกาสนั่นเอง แล้วคุณอาจจะเจอ romantic feeling นะคะ ความรักที่ดีๆนะคะ คือขอให้คุณมีศรัทธาไว้เสมอนะคะ อย่าคิดว่าคุณเจอความรักที่ไม่ดีมา แล้วคุณจะไม่เจออะไรที่ดีอีกเป็นไปไม่ได้นะคะ คนเรามีความรักที่เหมาะสมสำหรับคนแต่ละคนค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นอยู่เสมอและให้โอกาสตัวเองเพื่อที่จะได้รับความรักที่ดีๆอีกครั้งนะคะ เนี่ย let your friend help you ให้เพื่อนของคุณช่วยก็ได้นะคะ ช่วยหมายถึงว่าอาจจะปรึกษาเพื่อนนะคะ ขอคำแนะนำจากเพื่อน หรือว่าคนที่คุณรู้จักหรือเพื่อนน่ะ เขาอาจจะแนะนำความสัมพันธ์ใหม่ๆให้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ มันมันมองได้หลายแง่ก็คือว่าคุณขอคำแนะนำจากเพื่อน คุณก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น หรือเพื่อนอาจจะ พาคุณไปแบบพักผ่อนหย่อนใจ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ จากสถานการณ์ที่คุณรู้สึกแย่เศร้าผิดหวังทุกข์ในตอนนี้ได้เห็นไหมคะไพ่ใต้สำรับยังบอกว่าให้ปล่อยไปเลย control issue let go of control issue ปล่อยความสัมพันธ์หรือความอะไรที่รู้สึกไม่ดีเนี่ยปล่อยไปก่อนเลย ให้สถานการณ์มันไปตามธรรมชาติอะค่ะ บางทีเราฝืนไม่ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ต้องเกิด คือบางอย่างคุณฝืนไม่ได้ คุณก็ต้องปล่อยไป Hidden depth ความรู้สึกในใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆ คุณนะคะกำลังที่มีความรู้สึกกดดัน หรือรู้สึกอะไรก็ไม่รู้แหละในใจของคุณในในลึกๆส่วนในใจของคุณนะคะ มันกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมานะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่นะคะ ก็เหมือนกับถ้าตอนนี้คุณรู้สึกกดดันอะไรมากๆ ขอให้คุณระบายกับเพื่อนก็ได้ หรือว่า ขอพร ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็สามารถที่จะรู้สึกแบบอิสระปลอดโปร่งโล่งขึ้นมาได้นะคะ สิ่งที่อยู่ลึกๆตอนนี้ของคุณนะมันเครียดมันอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณนะได้คุยกับเพื่อน ได้ปลดปล่อยพลังงานที่เสียๆออกไป คุณก็จะรู้สึกโล่งขึ้นมานะคะ ลองดูนะคะ Golden Mirror มันเป็นเหมือนกับ self absorb เนี่ยหมายความว่าการหลงตัวเอง narcissist นี่คือแบบความหลงตัวเอง ความสัมพันธ์ด้านเดียว one side relationship ก็เหมือนกับ มันจะสื่อถึงว่าที่ผ่านมาค่ะ คุณเจอความรักที่ไม่เท่าเทียมนั่นเองอะค่ะ เป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน เหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกกับเขามาก แต่เขาอะอาจจะรู้สึกกับคุณแค่ครึ่งเดียวนะคะ เป็น one side relationship นะคะ เป็นความรักที่ยังเป็น toxic อยู่นั่นเองนะคะ คือไพ่จะสื่อแบบนั้นนะคะ อ่า มาดู Super Attractor บอกว่า each time I choose to turn into spirit โอเค ไพ่บอกว่า ทุกครั้งนะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณนะคะควรจะเลือกที่จะปรับตัวเองนะคะ ให้เข้ากับจิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณน่ะจะนำทางนะคะ ให้คุณน่ะสามารถที่จะหลุดพ้นไปสู่สถานการณ์ที่ดีมากขึ้น ก็คือเหมือนปล่อยให้โชคชะตาพาไป ไม่ใช่ว่าจะปล่อยไปตามน้ำอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่บางครั้งถ้าเราฝืนอะไรไม่ได้ เราต้องปล่อยค่ะ let go of control issue ให้ให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามธรรมชาติสักพัก แล้วมันจะมีสิ่งดีๆนะคะ ก่อเกิดใหม่ตามธรรมชาติขึ้นเองนะคะ เวลาจะเป็นตัวช่วยที่จะนำพาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณเหมือน Eight of Wands นะคะ ไพ่หนึ่งเท้าหนึ่งไม้เท้าค่ะ ขอโทษที ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะ ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เหมือนอย่างที่ไพ่สื่อมาว่าคุณนะคะ จะได้พบได้เริ่มนะคะ เมื่อคุณนะคะ เยียวยาจิตใจตัวเองได้ดีแล้ว ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยความรู้สึกเครียด ความรู้สึกกดดันต่างๆนะคะ ในชีวิตออกไปให้หมด อืม ผู้อ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมคนโสดมากนะคะ อันเนี้ยมันเป็นภาพรวมมากๆนะคะ กว้างๆ ขอให้รับพลังงานที่สามารถเป็น guideline แนวทางให้กับคุณได้นะคะ บางครั้งอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ พลังงาน แต่ถ้ามันตรงกับใครนะคะ คุณสามารถแบบนำไปเป็นแนวทางได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ผู้อ่านไม่อยากให้คุณแบบซีเรียสจนเกินไปนัก การดูดวงมันเป็นการแค่แนะนำแนวทางรวมๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้า มีอะไรเนี่ยคุณต้องดูส่วนตัวนะคะ ถึงจะเป็นดวงของคุณเอง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นภาพรวมกว้างๆ ขอให้เปิดใจมากๆ ผู้อ่านเป็นกำลังใจคุณนะคะ สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่าโทษตัวเองนะคะ อย่าเครียดนะคะ ทุกคนมีคู่ที่เหมาะสมกับเราทั้งนั้นนะคะ คนโสด อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผู้อ่านนะคะ ขอให้ทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ